สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้นไม้มงคลพร้อมกับบรรยากาศเสียงสกุณา ร้องจิบจิบจับจับอยู่ด้านบนเนาะท่านผู้ชมเบิ่งดูนี่เดี๋ยวเสียให้เบิ่งบรรยากาศ นี่นี่นี่ นี่ อาจสิอยู่แถวแถวพุ่นละผู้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  หรืออยู่บ่อนใดบ่อนหนึ่งเนาะ เออ คุณตาวิถีไทย มารีวิวแล้วพวกเรามาร้องเพลงประกอบ อ่าเสียงให้คุณตาวิถีไทยกันเถอะว่าซั่น <laughs> เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าคุณตาวิถีไทยนี่ บ่ได้ใช้เสียงซาวที่อยู่ใน YouTube เนาะหรือว่าอยู่ในอ่า Facebook หรือว่าอยู่ในอ่า Google ที่ไปโหลดเอามา อันนั้นมันก็สิสุ่มเสี่ยงต่อการที่ซีอ่า YouTube บอกว่าเป็นลิขสิทธิ์นะ เป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ ไม่สามารถใช้ในการสร้างรายได้เพิ่นว่าโอ้เอาเอาเอาเสียงนก เสียงสกุณานี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้คุณตาวิถีไทยมานำเสนออย่าง มานำเสนอนี่เนี่ยเนี่ยต้นสวยงามที่แบบตลอดกาลเป็นดาวค้างฟ้าแหละเพิ่นนี่เออแม่นหยังเนาะดาวค้างฟ้านี่ ดาวค้างฟ้าของคุณตาวิถีไทยก็คือตัวนี้นี่นี่นี่ ต้นดอกหน้างัวสีแดงนี่นี่เป็นต้นไม้มงคล สีแดงเป็นสีแห่งความเป็นมงคลนะอืมบ่ว่าสิใช้ในพิธีกรรมนั่นพิธีกรรมที่เป็นมงคล มงคลสมรส มงคลต่างๆเนาะสีแดงนี่มักสิเข้ามาในพิธีฉลองอะไรต่างๆอ่าฉลองวัดฉลองนั่นฉลองนี่เออที่ใช้สีแดง อันนี้คือกันนี่นี่มื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เอาต้นดอกหน้างัวสีแดงนี่มานำเสนอ เพราะว่าเป็นต้นไม้มงคล เหมาะอย่างยิ่งที่จะเอาไปปลูกไว้ตรงสำนักงานเออประดับไว้ตรงห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น หรือเอาไปโชว์ไว้ในสวนอ่าอ่าสวนของต้นไม้สมุนไพรนะอืมมีคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้น หน้างัวสีแดงนี่ มีสีเดียวใช่ไหมบอกมีหลายสีนะนี่นี่นี่ก็เป็นสีชมพูเห็นบ่นี่สีชมพู สวยงามนะทีแรกคุณตาวิถีไทยว่าเป็นสีขาว แต่เป็นสีชมพู กำลังผลิดอกคือกัน โบราณโบราณเพิ่นบอกว่า ต้นไม้ใบยา ต้นไม้มงคลที่กำลังจะผลิดอกออกใบนี่ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่กำลังจะมีโชคมีลาภนะ เออ คุณตาวิถีไทย ผมจะเอาไปปลูกที่บริเวณป้ายโรงแรมของผม แล้วก็เอาไปปลูกไว้ในสวนต้นไม้มงคล เวลาที่ลูกค้าเวลาที่แขกมา รับประทานอาหารห้องข้างล่างเนาะเออแล้วก็มีส่องลงไปทางนอกออกไปข้างนอกอืมสิเป็นตู้กระจกข้างนอกทางในเพิ่นเป็นห้องแอร์ได้กินข้าวอืมกินข้าวนั่งตามมาตรการ New Normal อืมโทโทโทต้นที่อยู่ในสวนต้นไม้มงคลนี่มันสวยจังเลยผู้จัดการว่าซั่นครับเพิ่นมีขายอยู่บ่ทางโรงแรมมีอ่าจำหน่ายอยู่บ่เพราะว่าอยากซื้อเอามาปลูกลูกค้าเด้บอกว่าเราไม่มีนโยบายขายว่าซั่นแต่เรามีนโยบายที่จะมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับคุณลูกค้าเพิ่นว่า <laughs> ผู้จัดการเออได้การได้การอืมว่าโอ้ดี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 เลยเพราะว่าอย่างเพราะว่ากำลังอยากได้เอาไปปลูกพอดีเลยเพิ่นว่าเออมันสวยมันงาม <laughs> เออพอได้ไปปุ๊บต้นดอกหน้างัวนี้ท่านได้แต่ใดมาเพิ่นว่าเอาก็ไปนี่ไงนี่นี่พักที่โรงแรมนี่ไงเพราะว่าถึงได้โรงแรมไหนหนาวันบอกนี่ไงติดอยู่ในกระถางนี่ไงเพราะฉะนั้นเออป้ายโรงแรมเป็นแผนการประชาสัมพันธ์โรงแรมแบบแยบยลที่สุดกระถางต้นไม้มงคลอันนี้ไปอยู่ใสป้ายชื่อโรงแรมก็จะไปอยู่ที่หั่นเนาะฮิปฟ้าวไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิดโปรโมชั่นก่อนเพิ่นว่า <laughs> เออบัดนี้ห้างทองนายห้างเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยอืมผมก็อยากได้เอาไปปลูกในกระถางมังกรห้างทองนี่ต้องเกี่ยวกับมังกรมังกรนะบางทีเออห้างมังกรเออในกระถางมังกรเพราะมันสวยงามเพิ่นว่าต้นดอกหน้างัวที่สมบูรณ์ต้นนี้เพิ่นว่าเออมันสวยงามเหมาะที่จะอยู่ในกระถางมังกรว่าเออแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับคุณลูกค้าที่มาซื้อทองแลกเปลี่ยนทองและก็ขายทองพร้อมโอ้ได้การได้การอืมโรงเรียนโรงเรียนคุณครูยกเอากระถางต้นดอกหน้างัวอันนี้เข้ามานักเรียนวันนี้คุณครูจะพาพวกเธอวาดแล้วก็ระบายสีต้นดอกหน้างัวนะสีแดงวันนี้เอาสีแดงมาสีขาวเดียวเอาไว้วันหลังเพิ่นว่าเอาไว้วันหลังวันนี้เอาสีแดงก่อนว่าอืมวิถีไทยเธอวาดได้หรือเปล่าเด็กชายวิถีไทยบอกว่าได้ครับครูครับดอกหน้างัวต้นนี้ทำไมมันสวยจังเลยอืมผมอยากได้เอาไป ปลูกถ้าสมมติว่าผมโตขึ้นนี่ผมจะเอาไปปลูกขยายพันธุ์ขายได้ไหมครับคุณครูครับ คุณครูบอกว่าได้ดีมากวิถีไทยเพราะว่าอย่างเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่คนสมัยตะกี้คนสมัยเดี๋ยวนี้นี่เนาะลงมาจากกรุงเทพหนีภัยโควิด กลับขึ้นมาบ้านเกิดเมืองนอนมาเปิดร้านตำบักหุ่ง ร้านขาย ของเบ็ดเตล็ดทั่วไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเห็ดกับข้าวขายบางทนส่งทางไลน์ก็มี <laughs> โพสต์ลงทางไลน์ ต้นไม้ก็มีเยอะมีคนมาขายกลับมาขายต้นไม้มาโอ้อืมแล้วบัดนี้ ขอแนะนำให้เธอว่าเวลาที่เธอขายนี่อย่าขายแต่อย่างเดียวนะให้ขายหลายๆอย่าง อย่างเช่นนี่ฟิโรเดนดรอนมรกตหยกนี่ข้างหลังนี่อ่าหรือจะเป็นต้นอันนี้นี่นี่พญาเสวตอ่านางกวักด่างหรือเดหลีด่างอ่าหลายๆอย่างเอามาเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เลือกได้ซื้อได้หาเนาะอืมนี่นี่ หรือจะเป็นต้นเงินไหลมานี่นี่นี่ อ่าต้นภูสีทองเห็นไหมนี่กำลังจะเลื้อยขึ้นข้างฟ้านี่ อ่าเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าถามหาจะได้พบจะได้เจอจะได้เห็น อ่ามีไหมแก้วสารพัดนึกมีไหม ต้นอ่าเศรษฐีใหม่อ่าหรือเศรษฐีนำโชคมีไหมมีเออ เพราะลูกค้าเวลาเขามาซื้อของนี่เขาก็จะถามต้นนั่นแน่ต้นนี้แน่ อ่าเพื่อสิได้ซื้อประกอบกันไปครับวิธีไทยบอกว่าครับ <laughs> เออ บาทนี้ ในระดับมหาลัย อาจารย์ ที่สอนเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ ของมหาลัยเนาะ ระดับนี้นะต้องเกี่ยวกับงานวิจัยงานวิเคราะห์วิจัยว่าเหตุอ่าต้นไม้อันนี้มี ประวัติความเป็นมาจากไสเนาะ มีพื้นถิ่นมาจากประเทศไหนกันแน่เอออยู่ในของไทยมีไหม หรืออยู่ทุกประเทศอืมแล้วแต่ละประเทศนี่มีสีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างอ่ามีสีนั่นสีนี่สีนี่สีนั้นเอามาเปรียบเทียบกัน แล้วก็เวลาที่ไปเอาข้อมูลมานี่ต้องต้องให้เครดิต อย่างเช่นไปเอามาจากตำราเล่มนี้ก็ให้ว่าเอามาตำราเล่มนี้อ้างอิงว่าดอก หน้าวัวเป็นสีนี้มีชื่อว่าอันนี้นี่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 นะ วิธีการเพาะเลี้ยงวิธีการขยายพันธุ์อย่างนี้เป็นต้นเด้อคุณอ่าอ่านักศึกษาว่าสันที่ไปหาข้อมูลมาครับครับครับว่าสัน <laughs> <laughs> นักศึกษาห้องนี้เนี่ย เป็นศึกษาเป็นนักศึกษาที่เรียนภาคเสาร์อาทิตย์นะภาคพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะต้องมีคนที่มี หลากหลายชนชั้นหลากหลายอายุ ลำดับของอายุนี่สิบ่เท่ากันบ่คือนักศึกษาเรียน ภาคปกติแต่ก็จะมีอยู่ นักศึกษาที่เรียนภาคปกติก็สิมีเนาะเพราะว่าอย่างห้องที่เรียนภาคปกติเนี่ยมันเต็ม เพิ่นก็เลยมาเรียนอยู่ห้องนี้เสาร์อาทิตย์นะ แม่นอยู่ทางมหาลัยนี่จะให้เครดิตว่าคนที่มาสอบ ไว้นี่มันติดแล้วแต่ห้องมันเต็มเนาะให้ขึ้นบัญชีไว้ปีหน้า แต่เพิ่นบ่อยากไปรอเรียนว่าปีหน้ามันเผื่อสิได้เรียนเนาะเออเพิ่งปีนึงก็เลยมาเรียนกับคุณตาคุณยายอยู่ห้องนี้แหละว่าซั่น <laughs> วิถีไทย เธอออกมา present คนแรกว่าซั่นอ้าววิถีไทยได้การวิถีไทยก็เรียนห้องนี้นะอืม ได้ข้อมูลมาคนนั้นพูดก็มีการบันทึกถ่ายวิดีโอไว้ว่า ต้นดอกหน้างัวนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรประโยชน์คุณประโยชน์เป็นไม้ฟอกอากาศเป็นไม้เศรษฐกิจเป็นไม้สวยงามนะบันทึกข้อมูลไว้จนจบถ้วนกระบวนความทุกคนที่ไปหาข้อมูลมาบัดนี้ อาจารย์เพิ่นบอกเอาละ ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดเป็นสมุดเป็นหนังสือไว้นี่ เวลาที่คนสิไปหาข้อมูลในห้องสมุดนี่มันสิสุ่มเสี่ยงต่อการที่สิติดโควิด สิบเก้า ว่าซั่น อาจารย์เพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้เอาจังซี่ซะ เดี๋ยวจะให้พวกเธอนี่ เอาข้อมูลนี่ลงไปในเว็บไซต์สร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะโดยให้พวกเธอนี่เป็นแอดมิน กลุ่มละห้าคนห้าคนแอดมิน Facebook แอดมินเพจ แอดมิน Instagram แอดมิน YouTube นะอ่าแอดมิน TikTok นี่คีย์ข้อมูลลงไป ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นดอกหน้างัวอ่าที่พวกเฮามาเอามารวบรวมไว้นี่ เข้าไปหาอยู่ในเว็บไซต์ของไทเฮาเลยโดยมีแอดมินแต่ละช่องแต่ละช่องนี่ดูแลระบบนะมีคนถามเข้ามาอ่าท่านคะนักศึกษาครับ ต้นดอกหน้างัวนี้วิธีการเลี้ยงเลี้ยงอย่างไรนี่ตอบ ถ้าหากว่าเฮายังบ่มีข้อมูลชัดเจนเฮาต้องไปหาข้อมูลก่อนเนาะอ่ามาถามอาจารย์ก็ได้แล้วก็ จังคีย์ข้อมูลตอบแต่ถ้ามีคนบอกว่าโอ้อยากได้ขายต้นเท่าไหร่คะขายเลยเนาะเฮาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายอยู่แล้ว <laughs> เพื่อจะได้สร้างรายได้พวกเธอจะได้เอาเงินนี่นะมาซื้อกับข้าวว่าซั่น ครับครับครับอาจารย์ <laughs> ได้การ อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ดอกหน้างัวสีแดงนี่มันแจ่มจรัสมันสวยมันงาม คงทนตลอดกาล เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ อ่าใครเห็นใครก็อยากจะอุปถัมภ์ค้ำชู เออ แต่คุณตาต้องเว้าแบบนี้เด้อต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคุณตาเด้อครับคุณตากันนี่ <laughs> เออ มันจังบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์อืมอืมอืมครับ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  บาดนี้ในห้างทอง กับ ผู้จัดการเพิ่นเป็นเสี่ยวเหยกันเนาะโอ้มื้อนี้ ไปหาคุณยายเถอะคุณยายนี่เฮ็ดกับข้าวอยู่ตรงกลางพอดีเนาะระหว่างโรงแรมกับอ่าโรงแรมกับ ไอ้ห้างทองเพิ่น คุณยายเช้านี้คุณตาวิถีไทยเอาต้นดอกหน้างัวมา มาเป็นพระเอกของเรื่องได้มื้อนี้เออคุณยายมีอยู่บ่ล่ะคุณยายนะอืมลงมาถามได้ทั้งทั้งที่ฮู้ว่าคุณยายนี่ต้องมีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าซะ พวกเธอใจเย็นๆนะยายว่า รับประทานอาหารเช้ากันมาหรือยังล่ะเอางั้นเข้าไปข้างในก่อนอ่ายังครับยังครับอืมเข้าไปข้างใน ยายจะทำกับข้าวไปให้ทานก่อนใจเย็นๆเอาเหมือนเดิมใช่ไหมกับข้าวนะว่ายายแล้วบอกเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม <laughs> กับข้าวเหมือนเดิมของอ่าในห้างทองนี่ก็คือกะเพรารวมไข่ดาว กับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการโรงแรมนี่ก็คือข้าวผัดไข่ดาวนะแซ่บๆยายเราก็สิมีน้ำซุปนะน้ำซุปมีอ่ากระเทียมเจียวนะพริกไทยแล้วก็มีผักชีหอมเนี่ยโรยใส่จักสองสามใบนะแซ่บ โอ้มีอันนั้นพร้อมไหนหัวไชเท้าพร้อมน้ำซุปเราเนี่ยเออแซ่บๆสูตรกินกับกะเพรารวมอ่ากับไอ้ข้าวผัดอืม กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มน้ำสำราญแล้วก็เอื้อมอับวาบนะอ่าตินตินก็ยกน้ำมาเสิร์ฟตินตินหลานของคุณยายซอยมาซอยงานคุณยายนะขายกับข้าว เอ้าตินตินยังไม่เปิดเทอมเลยลูกว่าซั่นทักทายยังครับนู่นหนึ่งพฤศจิกาครับคุณน้าทั้งสองว่าซั่นเออเอาขอบใจมากขอบใจมาก ยายฮ้องตินตินไปยกต้นหน้างัวมาให้ทั้งสองนะอ่าตินตินมาช่วยยายยกต้นไม้มาหน่อยมาสัน เป็นต้นดอกหน้างัวกำลังออกดอกสะพรั่งนะแต่ละกระถางสวยงามนี่ ยายเตรียมไว้ให้พวกเธอแล้วคนละสิบกระถางพอหรือเปล่าดูซิดูซิความงามของเขานี่มันเทียบเท่ากับของคุณตาวิถีไทยเอามารีวิวหรือเปล่าวะสันยายเราถามนะบอกโอ้ยาย มันสุดยอดมากยายเอ้ย ดอกหน้างัวของคุณยายนี่มันงามแจ่มจรัสดูแล้วก็รู้สึกประทับใจนะประทับใจ ดูอะไรในช่วงเช้าๆที่เป็นสีแดงสีที่เป็นมงคลนี่ มันงามแล้วทั้งวันเนี่ยมันก็จะเป็นมงคลตลอดเพิ่นว่าเวลาที่เราดูอะไรที่มันเป็นมงคลนี่ <laughs> คุณยายบอกว่านี่แหละ รับไปเลยเออขอบคุณมากครับยายครับเพราะมีคนโทรมา นี่ห้างทองผม นายห้าง พรุ่งนี้ผมจะไปแลกเปลี่ยนทอง ในห้างมีดอกหน้าวัวสีแดงไหมอ่ามีดอกนะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้เครดิตลูกค้า ที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองมาขายทองนี่บอกว่าสามารถที่จะเลือกต้นไม้มงคลมาเป็นกระเช้าของชำร่วยได้โดยโทรมาก่อนนะโทรมาก่อนอืม อยากได้ต้นหยังฟิโลเดนดรอนเขียวมรกตหยก หรือ อ่าต้นเงินไหลมาหรืออยากได้พญาเสวตหรืออยากได้ถุงเงินถุงทองเนาะอ่าหรืออยากได้ต้นเดหลีด่างต้นกวักด่างนะอ่าหรือจะเป็นต้นนู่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 น อ่าพลับพลึงด่างเห็นไหมเนี่ยเนี่ย สวยๆนะสวยๆ หรือจะเป็นต้นเงินไหลมาเนี่ยเนี่ยต้น อ่าภู ภูด่างสีทองเห็นไหมอ่า โอ้ผีเสื้อผีเสื้อท่านผู้ชมนี่นี่เห็นบ่อ้าว บินมาเป็นคู่อีกนะ แม่ โบย่านคุณตาวิถีไทยเลยจะกลัวทำไมล่ะคุณตาวิถีไทยไม่เป็นอันตรายเพิ่นมาเออเราก็มาหากินหาอยู่นี่ กล้วยด่างซื้อมาอ่าสองต้นนะเป็นด่างแต่ต้นนี้นี่ยังบ่เห็นความด่างก็คาดว่าน่าจะในอนาคตนะ ลูกของเขานี่น่าจะมีด่างนี่นี่น่าจะมีด่างผีเสื้อตัวนี้ อ๋อบินหากินอยู่แถวนี้แหละมุโตนะอืมบ่ต้องไปอยู่ใส บินตัวใดที่มันมีเกสรเกสรก็ตอมไปนะผสมเกสรตามธรรมชาติ พอกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วก็พากันอ่าลูกค้าเพิ่นโทรมาบอกอยากได้ต้นดอกหน้างัวสีแดงเพิ่นก็เลยบอกว่ามีมีเพิ่นว่าเตรียมจะเตรียมไว้ให้นะ อ่าและก็มาได้บ้านคุณยายนี่แหละส่วนว่าสิรอคุณตาวิถีไทยนี่โอ้จักยามใดเราได้มารีวิวแค่ต้นเดียวสองต้นอันนี้ว่าซั่น ถ้ามีคนทักถามเข้าไปคุณตาวิถีไทยดอกหน้างัวสวยจังเลยแบ่งขายไหมเราก็สิบอกว่ายังไม่ได้แบ่งขายครับยังมีแค่ต้นเดียวครับว่าซั่น <laughs> คุณตาวิถีไทยเราสิมีแค่อย่างละต้นเพราะเราเพิ่งเริ่มมา <laughs> เอ่อ มาบ้านคุณยายนี่บ่ผิดหวังนะ บ่ผิดหวังขอบคุณมากครับเอาละเนาะสำหรับมื้อนี้คือสิ happy ending สุผู้สุคน ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายที่สิมาล่อลวงให้ทำบาปนะครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต อ่าสำหรับมื้อนี้ พระเอกของเรื่องก็คือ หน้างัวสีแดงไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม